ขอให้ฉันได้ใช้ช่วงเวลาต่อไปนี้ ที่จะทำสมาธิ กับพลังของการเผชิญ พลังที่จะเผชิญ คือความสามารถที่จะอยู่อย่างซื่อสัตย์ และแก้ไขอุปสรรค และความท้าทาย ทั้งภายในตัวฉัน และสิ่งที่อยู่นอกตัวฉัน นั่งในท่าที่สบาย พักสายตา ผ่อนคลายลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยลมหายใจออกไปยาวๆ หายใจเข้า ฉันเอาความสงบกลับเข้าไปในตนเอง เมื่อหายใจออก ฉันปล่อยความกลัวและความวิตกกังวลออกไปกับลมหายใจนั้น หายใจเข้า ฉันคือชีวิตที่สงบ เมื่อหายใจออก ฉันปลดปล่อยความกลัวออกไปกับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง แล้วปล่อยลมหายใจออกไปยาวๆ เมื่อหายใจเข้าอีกครั้ง ฉันผ่อนคลายร่างกายของตนเอง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกาย และหันความสนใจและความคิดทั้งหมด กลับเข้าไปในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในตัวฉัน ห้องเล็กๆที่กึ่งกลางหน้าผาก เบื้องหลังดวงตาทั้งสอง ฉันอยู่อย่างมั่นคงและปลอดภัย ในพื้นที่เล็กๆนี้ของฉัน พลังที่จะเผชิญ คือพลังของความกล้าหาญ ที่ช่วยให้ฉันได้เอาชนะความกลัว ความรู้สึกไม่ปลอดภัย รวมไปจนถึงความสงสัย และไม่แน่ใจในตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสงสัยในศักยภาพของตัวฉันเอง เพราะฉันเข้าใจว่า สิ่งนั้นเป็นโอกาส ไม่ใช่ปัญหา แม้บางครั้ง ฉันอาจจะทำไม่ได้ แต่นั่นกำลังจะบอกกับฉันว่า ฉันควรจะมีการปรับเปลี่ยนตัวฉันเองอย่างไร ที่ฉันจะสามารถทำได้ดีขึ้น ในครั้งต่อไป ฉันปลุกเรียกความกล้าหาญในตนเอง และเผชิญหน้ากับความกลัวที่ฉันมีอยู่ภายในใจของฉัน มองเห็นความกลัวเหล่านั้นว่าเป็นเพียงสิ่งสร้าง เป็นจินตนาการ ที่ฉันได้คิดขึ้นมา ทั้งหมดนั้นคือสิ่งสร้างของความคิดของฉัน และฉันรู้ว่าฉันคือผู้สร้าง ฉันคือผู้ที่สร้างความคิดนั้น และฉันเลือกที่จะสร้างความคิดที่ดี ความคิดที่ทรงพลัง ความคิดที่ทำให้ฉันได้เห็นคุณค่าของตัวฉันเอง ความคิดที่ทำให้ฉันมีกำลังใจ ความคิดที่ทำให้ฉันพร้อมจะเผชิญหน้าและเปลี่ยนแปลงตนเอง ปลุกเรียก ความกล้าหาญในตนเอง ปลุกเรียก พลังที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ และยืนยันตอกย้ำกับตัวฉันเอง ฉัน มั่นคง และทรงพลัง ฉัน มั่นคง และทรงพลัง มองเห็นภาพของประภาคารที่อยู่ท่ามกลางคลื่นลมของพายุ ที่ยังคงหนักแน่น แข็งแกร่ง และทรงพลัง ฉันเอง ก็เปรียบเช่นประภาคารนั้น ฉัน แข็งแกร่ง มั่นคง และทรงพลัง